จะไป ตามตัวเลขความฝันของลุงสุทนกันนะครับ ไปเลยกันนะครับไปเลยนะครับผม
ฟันอะไร ฟันก็ลืมฟัน
หืม ฝัน
ไปลุยน้ำตรงไหนเยอะแยะ
ไปพี่สุทนครับ
หืม
น้ำ
คุณผู้ชม
เออ เอา คุณลุงสุทนที่มาปฏิบัติกระท่อมอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
มาดูแลกระท่อมอยู่ตรงนี้
อันนี้ต้อมครับ
ควรจะกลับนะคะพี่สุทนมาพอดีนะคะท่านผู้ชมมาพูดคุยกับพี่สุทนกันนะคะ
ครับ อืม <laughs> นะครับเอา
ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่หน้าหน้าตอรอเหมือนเดิมตัวนี่
หน้าตลอ หน้าตลอ
รอเหมือนเดิมว่ะ
เป็นอะไรครับหน้าตลอเนี่ย
ทำอะไรเลยก็มันไม่ถูกนะตอน
อืม
ตอนผ่านมามันได้
อืม
สองหนึ่งสองเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
มันได้สองเจ็ดเก้า เจ็ดผมผมว่าหนึ่งก็ว่าว่าหนึ่งก็ถูกแล้วหนึ่งเก้า
อืม
กสิมสี่ได้สามห้านี่ก็ ไอ้ตองวดก็ได้ สอง เจ็ดห้า
ต่องวดมาจากได้สองเจ็ดห้า
นะ ครับ
ซี เอ็ม ซี ล่ะคะ
ซิมซีได้ สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อ๋อ
ซิมซีได้สี่เจ็ด
แค่สองตัว
ลองถึง นั่นนั่นเอง
คุณลุงมานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับตลอดใช่ไหม
นอนอยู่ตรงนี้แหละนี่นอนอยู่นี่ครับ
นอนอยู่กองไฟตรงนี้เลย โอ้นอนอยู่กองไฟ
นอนกลาง
เรียกกสิณไฟใช่ไหม
เส้นไฟ
โอ้ใช่ครับลุงสุทนจะมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ
นั่งอยู่นอนไฟ
นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้แต่
นอนเฝ้าไฟนี่เนาะ
แถว กสิณไฟหรือว่ากองไฟอยู่ที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ
ฟันว่าเขาให้เอานั่นแหละ มาวางไว้ตามนี่เนาะ
ฝันฝันว่ายังไงครับฝันว่ายังไง
ทีนี้
เล่าไหมพี่ต้น
ให้ให้วาวเอาวาวมาวางไว้ตรงนี้หลวงปู่บอกนะ
เราเล็กๆอันนี้ใคร
อ๋อ
อืมเล็กๆผมเองครับ
ทำคะ อ๋อพี่ทำเองใช่ไหมคะ
อืม
ครับทำแล้วทำไมมันเป็นตอนเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่มันสามตอนนะ
อืม
ตอนแรก มันห้าตอน ไอ้ที่สองก็มันเจ็ดเนาะ
อืม
ตอนสุดท้ายสี่มันห้าเจ็ดสี่วะผมว่า
ห้าเจ็ดสี่
มันก็
อืม
ห้าเจ็ดสี่
คล้ายมันไอ้เล็กจะทุ่มแหละ ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่
มันเป็นตอนยังไงครับเป็นตอนยังไงคำว่าเป็นตอน
นกมามาร่วมกันนะ
เอาเอามา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มานี่เลยได้ไหมเนี่ยเอา
อ๋อ
มาร่วมมาร่วมกันนะวางมา
มาดู
เป็นลุง
ร่วมกัน
ทำให้เองใช่ไหมหรือยังไง
ครับ
ว้าวเนี่ย
ทำเอง
ทำเอง
ทำเองอ๋อ
แต่ก่อนเรียงไว้เรียงเรียงไว้เรียงไว้แต่ก่อน นี่มันลมมันพัด
อ๋อเรียงเรียงห่างๆกัน
เออนี่มันพัดเป็นก้อนเป็นก้อนนะ
อ๋อพอทีนี้ลมพัดเป็น
โอ
อ๋อ
อ๋
้
อ
มันพัดเป็นก้อน
แต่ก่อนเรียงไว้
พับเป็นก้อน
ครับ ครับ
มากองกันแต่ละอันละอันละอัน
อันอันอันแรกก็ ห้า
อืม
อันอันที่สองก็เจ็ดอันที่สามก็สี่อย่างนี้นะ
อืม
ผมว่าห้าเจ็ดสี่
ที่แรก ที่แรกว่าวจะเรียงกันอยู่
เออเรียงกันอยู่
เรียงกันเป็นแถวยาวแต่ทีนี้ลมพัด
ครับ ลมพัดมันร่วมกันอยู่อย่างนั้น
จะมารวมกันเป็นก้อนเป็นก้อน
ครับ แล้วก็ฟันก็ว่าหลวงปู่ให้ เอามาเรียงตาม นี่ผมไม่ได้เรียง
อ๋อเรียงตามแถว
ผมลุกขึ้นก็
อ๋อเรียงตามแถวแบบนี้เนาะ
เออ
จะเป็นแถวแบบนี้
ว่าวมันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะ
ครับ
อืม
สาม
ความฝันของ
ก็เลยนำนำมาเรียงไว้เนาะ
ลุงสุทนนะครับผมบูว่า จะให้ว่าวนะครับนำว่าวมาผูกมัด
ตัวไหนเนาะค่ะ
เรียงรายกันเป็นแบบนี้นะครับ ผม
สองสาม
นะครับมาเรียงไว้ตรงนี้แบบนี้นะครับ นะครับ
ฝันเห็นหลวงปู่
แล้วว่าวจะ
หลวงปู่ว่า ให้เอาว่าวมาเรียงไว้ตรงนี้เนาะ
นะครับ อ๋อว่าวมากองกันว่าลมพัดจะมากองเป็นก้อนนะครับ มัด
ตื่นเช้า
เป็นจุดเป็นจุดเป็นกองนะครับ
ว่ามัน เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
ครับ เดี๋ยวเราจะไปนับนะครับว่า
อยู่
ว่าวแต่ละ
สรุปก็เป็นชุด
อันนะครับ เป็นชุดเป็นก้อน
ชุดแรกชุดแรก
ตามความฝันของลุงสุทนนะครับ
ที่เห็น
ว่าจะมี
ห้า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 ตัว
อาจจะเป็นแบบไหนนะครับ ผม
ห้าตัว
เดี๋ยวเราจะไปนับกันเลยนะครับ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดตัว
แล้วก็สี่
นะครับ
ชุดสุดท้ายชุดที่สามก็ สี่
เป็นสี่
สี่ ประมาณห้าเจ็ดสี่แล้วมันก็ทูบแล้วเจ็ดทูบแล้ว
นี่ครับผม
พูดว่าอะไรนะ
ทูบไปเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดทูบ
นี่ครับ
แต่ซูมไปจะเจ็ด
กระท่อมสูงหลวงปู่สวง อยู่ที่บ้านจบกตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ฟันดีเนาะหลวงปู่เนาะ สงสัยหลวงปู่จะให้แน่เรา
ให้มันเอาไม่ได้
จะให้แล้วก็เอาไม่ได้
อืม
นี่ไงพาพา
หลายหลายงวดแล้ว
ไป
มาชี้หน่อย
นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงสุทนไปดู
ไปที่เล่าให้หน่อย
ว่าว ไปดูว่าวหน่อยครับผม
ไปดูว่าวเนาะ
ไปดูว่าวเด้อว่าเป็นการ มารวมมามัดกันอยู่ยังไงนะครับ
อันนี้
ฮะ
เรียงไว้อย่างนี้เนาะ
อ๋อเรียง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 ไว้
เรียงเป็นแถวแถวอันนี้
อืม
ครับ
อันนี้มันก็ติดกันได้นี่
อืมเรียงอย่างนี้
ทำไมมันเป็นรวมอันนี้
อืม
อืม
อันนี้ต่างหาก
ครับ
นี่
อ๋อจะเรียงกันแบบนี้
ครับ
จะไม่ติดกัน
ย้ายไว้เป็นไฟสาร
ไม่ติดกัน
อ๋อ
เขาย้ายไว้
เอาย้ายไว้
อ๋อ
ย้ายมาให้ติดกัน
อ๋อ
ติดกันนี่
แต่คราวนี้มารวมตัว
โอเคมันทำไมมันมันมารวมตัวตรง
คราวนี้มารวมมารวมเป็นชุดชุดชุด
มารวม
ไอ้ไอ้นี่ทำไมมันไม่รวมตรงนี้เนาะมันรวมเป็นก้อนอยู่อย่างนี้นะ
อ่า ครับ
จ้ะ
อันนี้คืออย่างนี้นี่
อ่า
นี่ทำไมอันนี้ทำไม
เป็นก้อนเป็นชุดชุดใครชุดมัน
เป็นชุดครับครับ อันนี้ทำไมไม่ไปนู้นผมว่าอันนี้ทำไม
อืมทำไมไม่ไปด้วยกัน
อืม
ตรงนี้ครับครับครับ
ให้หมดเนาะพูดถึง
เออก็ยังมามาเป็นอย่าง
อืม
จ้ะ
นี้เลย
แล้วสรุป
ครับมันเป็นอย่างนี้ทางนี้มันไปไม่ได้มันติดติดนี่ติดไม้
สรุป
จ้ะ
เนาะ
อืม
สรุป
นั้น
ทางนี้
ก็ตัวแรก
ต่างหาก
น่าน่าจะไปร่วมกันตรงนั้นแหละ
ครับ
สรุปสรุปตัวแรกนี้ตัวตัวแรกชุดนู้นบอกครับชุดนู้นบอก
ชุดนี้ตัวนี้ตัวแรก
ชุดนู้นจีจีจีอัน
กี่กี่ ว่าวกี่ตัวครับตรงนั้นอ่ะ
อันนี้อันนี้ตัวอะไร อันนี้ห้าตัว
ชุดแรกเด้อนั่นแรกแรกแรก
ห้าตัวชุดแรกห้า
อันนี้ห้า
อ่า
ห้า
อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
อันนี้เจ็ด
เจ็ด
อันนี้สี่
อันนี้สี่
ห้าเจ็ดสี่
สี่
ห้าเจ็ดสี่เนาะ
ห้าเจ็ดสี่
โอ้นะครับผม
ห้าเจ็ดสี่
แสดงว่า
นะครับอันนั้นชุดนั้น
จดจดนะครับท่านผู้ชม
ชุดนั้น ห้า
เจ็ดสี่
ห้า
ว่าวห้าตัว
ห้าตัว
ห้าเจ็ดสี่เด้อปฏิหารย์ครับผม
นะครับ ชุดนี้
อันนี้เจ็ด
เจ็ด
อันนี้เจ็ด
ตัว
เจ็ดตัว
นะครับอันนี้เจ็ด
เอาไปเรียงไว้อย่างนี้เรียบร้อย
อ่านับดูครับนับดูหน่อยนับดูหน่อย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ห้า
สี่ ห้าหกเอ้า
หก
เจ็ด
เจ็ดจริงๆครับเจ็ดจริง
เจ็ดจริงๆด้วยอ๋อ
ห้า
ๆครับ
ทำไมมันมัน
อันนี้
เจ็ดสี่
ไม่ไปร่วมกันตรงโน้นให้หมด
เออเนาะ
มันน่ามันน่าจะ
โอ้
นั่นแหละ
ไปได้
มันน่าจะมาตรงนี้ที่เดียวกันกองอยู่ตรงนี้ที่เดียวกัน
น่าจะไปได้
นี่ตรงนี้เดียว
แต่ว่าจะเป็นชุดแบบนี้
ครับ
แยกแยกชุดเลย
จ้ะ
ไม่ไม่ใช่แยก
อืมไม่ใช่
ผมเรียงไว้อย่างนี้
ที่แรกเรียงอยู่อย่างนี้
โอ้เรื่องอย่างนี้
เออจะเรียกเรียง
เออทีนี้ลงมา
อันนี้อันนี้อันนี้ก็มันก็ติดกันอย่างนี้นะ
อืม
โอ้
ครับ
ทีนี้ลมลมทำไมมันลมมันไม่ไปหมดนี่มันไปจากทางนี้
อืมมันไป
ครับ
สี่อันนี้อยู่เจ็ดนี่นะ
ทางนี้เนาะ อืมจ้ะ
อืม
ทางนี้มันไปไม่ได้เลยมันมันติดไม้อยู่ในทางนี้
ปาฏิหาริย์เนาะ ครับแต่สองตัวนี้ถ้าจะไปนี่ก็น่าจะ
อืม
เออเออ
ไปหากันได้แต่
แมน
มา
ทำไมถึง
แมน
ไปกันหมดนะครับ
ไม่ไป
จ้ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็เลยมามาอยู่
มันไปไม่หมด
อืม
ในชุดเจ็ดกับสี่
อ่ะแยกอ่ะลุงลุงทนแยกให้ดูหน่อยทีนี้แยกเป็นชุด
ห้า
อ่า
นี่
จะอยู่อ่าชุดชุดนี้อยู่อย่างนี้
มันอยู่อย่างนี้อันนี้ก็อันนี้มันอยู่อย่างนี้
อืมเป็นอย่างนี้เลย
อ่าชุดนี้อยู่อย่างนั้นเออเอา
เออ ผมว่าน่าจะไปหมดแล้วนี่ไปรวม
เออตามหลักมันไป
ครับ
แมน
กันนั่น
ได้เนาะ
อืม
ครับ
ตามหลักมันไปได้แต่ไม่ไปเป็น
ปูให้
ทำไม่ไป
ห้าเจ็ด
ปริศนาเนาะ
ครับ
ครับ
สี่
คิดว่าปูให้ปริศนาค่ะ
ห้าเจ็ดสี่
นี่
อันนี้อันนี้ห้า
อันนี้ห้าอันนี้เจ็ด
อันนี้เจ็ด
อันนี้สี่
อันนี้สี่เอานะครับ
ครับ มันก็ถูกอันนั่นเจ็ดห้าเนาะ
อ๋อถูกกับ
อืม
ไอ้เซียมซีอะไรสี่เจ็ด
โอ
สี่เจ็ด
อ่าสี่เจ็ด
้
อ๋อ
กับเจ็ดสี่
ตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกันก็ไปกลับมานะ
จ้ะ
อ่ะเมื่อเช้านี่เขาก็ เอฟ ซี จากอุบลเขาก็จะซิมซีได้สี่เจ็ดห้าศูนย์
สี่เจ็ดห้าศูนย์
แมนจ้ะ
อืม
คล้ายกันอีกแล้วครับ
ครับ
ตัวเดียวกัน
ครับ
อ๋อ
มีโศกแล้วครับพี่น้องบาทนี้
ครับปู่ให้เป็นปริศนานะครับเนาะ
เลขเข้ากันแล้วเลยเนาะ เลขเข้ากันเลย
ครับหลวงปู่สวงให้เป็นปริศนาเด้อนะครับ
ครับ
ตัวเลขนะครับ
แล้วพี่ สุทน
ว้าวนะครับ
คิดยังไงได้ทำว่าวเนี่ยครับมี
ก็คิดจะทำเนาะเพราะ
มี
อืม
ทำให้คนคนเขาน่ายังได้ก็บูชาไปในหลวงปู่นะ
อ๋อทำให้
อืม
ทำให้เอฟซี
บูชาใช่ไหมคะ
ครับครับ
บูชาไปไหว้หลวง
ครับ
อืม
โอ้ไหวหลวงปู่
ปู่
อ๋อถ้าท่านท่านใดที่จะเดินทางมาก็มาเช่าบูชากับอยู่ที่นี่ได้เลย
ชุดละเท่าไหร่พี่
ครับ
บูชาได้เท่าไหร่คะแล้วแต่หรือว่ายังไงคะ
ผมก็ไม่ทราบเลย
อืม
ไม่ทราบว่าจะให้บูชาเท่าไหร่แล้วแต่เขาจะใส่
ครับแต่ใส่
แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหม
ครับตาครับ
แล้วแต่ศรัทธาบ่
อ๋อ
ครับ
ถ้าเขาใส่หมื่นหนึ่งก็แล้วแต่เขา
ครับ
อืม
ลานเราเป็นยังดีเนาะ
อ๋อ
เออถ้าร้านยิ่งดี
ร้านยังดีอ๋อ
อ๋อค่ะ
ถ้าห้าบาทก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกัน
แล้วแต่ครับได้เหมือน
อ่าครับผมก็
อ๋อ
กันอะไรก็ได้เหมือนกันเออ
ทำบุญตามศรัทธานะครับตาม
กำลังศรัทธา
แรงศรัทธา
ตามศรัทธาตามมีตามเกิด
อัน
นะครับ
เนาะ
นี้เธอคือทำเองเนาะพี่ทำเอง
ครับทำเองครับ
ทำมากี่วันนะคะ
โอ้ยเป็น สิบกว่าวันเลยวะ
สิบกว่าวัน
โอ้สิบกว่าวัน สิบกว่าวันเบ้าเท่าไหร่อะเท่าไหร่ตัวนะคะรวมกันแล้วเท่าไหร่ตัวนะคะ
เอออันนี้ห้าอันนี้เจ็ดอันนั้นสี่อะไรเนี่ย
เอา ก็เท่าไหร่
ก็ก็เป็นอันนี้เดี๋ยวนะสรุปให้ตัวเลข
คือ
จ้ะ
ห้า
ห้า
เจ็ด สี่
เป็นเท่าไหร่ว่าวกี่ตัว
เอาห้ากับเจ็ดกับสี่มาบวกกันได้เท่าไหร่
ฮะ
ฮะ
ก็เลย
ห้ากับเจ็ดกับสี่รวมกันเป็นเท่าไหร่
โอ้มันมากันเลยวันนี้
เอาคนกระซังรวมหน่อย
อ่าใครสมองดีเอาเครื่องคิดเลข
เอา ห้าสี่เก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่
เก้าบวกเจ็ดก็สิบหก
ครับ
ก็หนึ่งหกนะครับ เอาอย่างนี้ เอาห้าเจ็ดสี่เป็นบน
จ้ะ
เอาสามอันมารวมกัน
เป็น
เป็นสิบหก
เป็นสิบหกเป็นหนึ่งหก
เป็นเลขหก
หนึ่ง
เอา
หนึ่งหก
อ้าว
เป็น
ได้แล้วครับผม
หนึ่งตัวน่านได้หนึ่งตัวโ
ว่าคุณชิงลุก
หนึ่งหกเออ
อ้ย
คุณชิงลุก
หนึ่งหกอ๋อได้อยู่
ไอ้บอกพ่อของชินลูกครับพี่น้อง
อืม
คุณน่ะ
ที่รีบเลยนะต้นกันนะ
แม่น
อืม
คุณน่ะ
โอ้
อืม
โอ้นะครับ
โอ้
หนึ่งหกครับเพราะว่าเลขหนึ่ง
บอกมาแล้ว
โอ้
หานี่ดัง
ครับ
อ่า
กันเท่าซื้อขึ้นซื้อลงกันอาจจะเป็นหนึ่งหก
หนึ่งหกโอ้เนาะ
ครับ อาจจะออกก่อนไอ้ วันสงกรานต์เด้อไม่แน่นอนนะครับ
เออ
ครับ
ผมซื้อซื้อ
แมนแมนแมนครับ
อืม
เก้าหนึ่งห้าเนาะ
อืม
ถ้ามันมาซื้อห้าหนึ่งเก้านี่ก็มันก็ถูกอยู่สองตัว
ครับผมโอ้ไอ้พองฟองก็หัวดีถึงเหรอ
อืม
ว่าดีแท้ไอ้บ่พ้องเฮา
เนาะ
โอ
นี่แม่
เนี่ย
้
ติดตามช่องของกับสั่งนี่เด้อ
สาธุสาธุ
ครับ
ครับก็อย่าลืมทรัพย์พญานาคเด้อคุณผู้ชมครับ
ไอ้พองฟองก็หัวดีแต่เนาะโอ้ไอ้พองฟองหัวดีก็มัวประเดี๋ยวว่ะเอามารวมกันได้เสย
อ่าครับ
เอามารวมเป็นในรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เอานะครับห้าเจ็ดสี่นะครับรวมกันเป็น
แต่ก่อนเคยทำไหมพี่พี่คนทำว่า เพิ่งเพิ่งมาทำ
สิบหกนะครับ
อ๋อแต่ก็ทำได้สวย
ครับสามตัวบน
ฝันฝันอะไรฝันว่า
หนึ่งหก เลขล่างหนึ่งหก
แม่น
ปู่อยากให้ทำเนาะพี่ใช่ไหมคะ
เลขบน
ให้
ฝัน
ห้าเจ็ด
ทำให้
ฝันเออฝัน
สี่นะคะ
ผมเอาเอาไว้ตรงนี้แหละเรียงไว้แต่หลวง
ว่าไงนะ
อืม
ปู่ว่านู่นเอาไปไว้ตามตามนั่นนะ
ตามเชือก
ตามเชือก
จ้ะ
ให้เอาไว้ห้อยข้างหน้า
แล้วตื่นเช้ามาทำไมมันร่วมเป็นก้อนเป็นก้อนไหมหลวง
อ๋
อืม
อืม
ปู่ให้ให้พิจารณาบ่
ปูให้ปริศนาก่อน
อ
ผมว่า
ที่จะเอาไปแขวน
จะให้ปริศนาแน่นอน
ครับครับ หลวงปู่ให้พิจารณาบ่
ฝันว่าหลวง อืมฝันว่าหลวงปู่ให้เอาว่าวไปไว้ ให้เรียงแถวทางนู้น
เออเรียงแถวตามเชือกนู่นตาม
พอตื่นเช้ามาเห็นจับเป็น
เตือนเจ้าว่า จับเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ
มวลหมู่ให้เลย เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลยวะ
ครับ
ทำไมผมว่าตัวนี้แต่มันไปรวมกันตรงนั้นให้หมดเนาะ
ทำเองเนาะเย็บเองด้วย
เจ็ด
จ้ะ
มันอยู่เป็นนี่ อยู่เป็นเป็นตอนเป็นตอน
อ๋อ
ในถูกเด้อหลวงปู่
ให้ถูกให้โชคเด้อปู่เนาะ
ถูกให้ลาบเด้อหลวงปู่
ขอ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 สองวิสามวิหน่อยครับปู่พ่อพ่อสุทนครับผม เลขในหาเจ็ดสี่บ่ครับ
นี่
ห้า
นี่ห้านี่เจ็ดนั่นสี่
อืม
มั่นใจบ่ครับหาเจ็ดสี่นี่ครับผมงวดนี้
ผมก็ไม่ทราบเนาะ
ครับห้าเจ็ดสี่
อืม
ครับ
มาแท้แน่นอน งวดนี้ลองเลยเนาะพ่อเนาะ
ไม่รู้หรอกเนาะมันกลาทางเงี้ยคงไม่รู้เนาะ มัน มา ถูกก็มันออกมาไม่ถูกก็ทำยังไงนะมันก็เสียแล้วแต่ว่า
เหลือแต่ดวง
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงครับ
แล้วแต่ดวงเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชค
ก็สรุปได้แล้วนะครับห้าเจ็ดสี่กับหนึ่งหกเด้อนะครับเรียกว่า พ่อสุทนอยู่ที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ
เซียมซีได้สี่เจ็ดกัน
เสริมสีได้สี่เจ็ด
ครับ
ครับ
ทูบ เสียงทายเนี่ย ที่ทนได้เนี่ย
ครับผมสรุปตัวเลขของลุงสุทนนะครับที่ ว่าวมารวมตัวกันมารวมเป็นมัดเป็นก้อนนะครับ อันแรกคือมามารวมกันเป็นห้าครับ รวมห้าห้า ห้าห้าห้าอันนะครับผมอันที่สองเจ็ดนะครับ ครับเบ้าเจ็ดอันที่สามครับสี่นะครับผม นะครับห้าเจ็ดสี่นะครับ ห้าเจ็ดสี่ถ้า ชอบก็นำไปลงทุนกับสลากกินแบ่งในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แล้วก็นำ ว่าวมารวมกันนับรวมกันได้สิบหกนะครับสิบหกตัว ก็เอาไปเป็น เลขล่างได้นะครับผมเอาไปเป็นล่างลวงล่างได้นะครับหนึ่งหกนะครับห้าเจ็ดสี่กับหนึ่งหกนะครับเรียกว่าลุงสุทนอยู่ที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ ถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับผมนะครับ ครับดูแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ